เคยมีลูกค้าชุดมาใส่ซับในไหมคะ ใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่ามันรั้งกันกับตัวข้างนอกไหมคะ ถ้าเกิดใครแบบเคยเจองานแบบใส่ซับในก็จะรู้ว่าปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะทำไม่ดีเนี่ย มันจะรั้งกันกับตัวข้างนอก ใส่ออกมามันจะไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่อันนะคะได้แก้ให้ลูกค้าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คือส่วนของด้านหน้าค่ะ เขาก็มาใส่ซับในแบบในส่วนของตัวชุดนะคะ แขนเนี่ยไม่ใส่ แล้วเดี๋ยวอันนะคะจะเอาคลิปแบบละเอียดนะคะ มาให้ดูว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในการทำเนาะ อย่างตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเนี้ยคอเสื้อค่ะ เขาจะมีสาบนะคะ เห็นไหม ตอนที่อันนะคะใส่ซับในอันก็จะเอาผ้าส่วนของคอเสื้อนะคะ แทรกเข้าไปนะคะ ในสาบตรงนี้เลย งานก็จะออกมาค่อนข้างเรียบร้อยมากนี่นะคะ ใส่เข้าไปในสาบเลยค่ะ อันนี้คือคอเสื้อ ทีนี้ค่ะในส่วนของตัวแขนเสื้อ แขนเสื้อนะคะ อันนะคะเลี่ยงปัญหาที่มันจะเกิดการรั้ง ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะว่าลักษณะของแพทเทิร์นนะคะ ถ้าเกิดว่าซับในเนี่ยมันไม่ได้ทำมาพร้อมกันกับตัวข้างนอกนะคะ ตั้งแต่แรกมันมีโอกาสที่มันจะเกิดการรั้งอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรานะคะมาใส่ทีหลังเนาะ ฉะนั้นนะคะอันก็เลี่ยงกับปัญหาที่มันจะเกิดการรั้งนะคะ โดยที่แยกค่ะส่วนของซับในนะคะ ออกมาจากข้างนอก เราจะไม่ได้เย็บแบบติดนะคะ แต่อันนะก็ได้แจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะว่าเราจะทำการแก้ไขแบบนี้นะคะ เพื่อจะเพื่อที่จะเลี่ยงปัญหาการเกิดการรั้งอะค่ะ ส่วนของวงแขนนะคะ อันทำแยกเนาะเนี่ยค่ะ แยกกันกับตัวข้างนอก แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะเคลื่อนไปไหน เพราะอันนะคะได้ทำการเย็บยึดนะคะ ตรงมุมตรงนี้ไว้แล้วนี่นะคะ มันก็จะไม่ได้เคลื่อนไปไหน แล้วก็ในส่วนของวงแขนนะคะ เราก็ทำการกุ้นขอบนะคะ นี่ค่ะ กุ้นขอบเพื่อให้เกิดการเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือส่วนของวงแขนนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ อ่า เราก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีซิปหลังด้วย เราก็จะต้องเย็บซับในนะคะ ครอบซิปค่ะ ด้านข้างเนาะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย อันนี้คือคอเสื้อค่ะ อันนี้คือด้านหลังส่วนที่เป็นซิปนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนในการทำอะค่ะ เดี๋ยวอันจะแนะนำเนาะว่าแนวทางที่อันทำให้ลูกค้ากับชุดตัวนี้ค่ะ อันทำยังไงบ้าง โอเคนะคะ ไว้เดี๋ยวตามดูคลิปเนี่ยในเพจนะคะ หน้าตาโดยรวมค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยสำหรับชุดที่ใส่ซับในนะคะ ทั้งตัวค่ะ ช่วงตัวชุดนะคะ แขนไม่ใส่ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ